Hi แก วันนี้ฉันได้กระเป๋าใบใหม่มาผัวซื้อให้อ่ะ สวยปะราคาแพงด้วยอ่ะ อุ๊ย ดูสิคล้ายๆกันเลยเนาะ ฉันก็มีเหมือนกันอ่ะ
คุณกำลังมองหากระเป๋าแปลกใหม่ไม่ซ้ำใครกันอยู่ไหมคะ กระเป๋าเสื่อกกตอบโจทย์คุณได้ค่ะ
เนื่องจากสินค้า1ตำบล1ผลิตภัณฑ์หรือ OTOP มียอดขายที่เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องตั้งแต่ปี พ.ศ. 2545 ถึง 2561 โดยข้อมูลจากกรมพัฒนาชุมชนพบว่าสินค้า OTOP ในปี 2561 มียอดจำหน่ายสูงถึง 1.9 แสนล้านบาท ดังนั้นการเลือกสินค้า OTOP เพื่อเข้ามาสู่การทำการตลาดออนไลน์ ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีในการเจริญเติบโต ผนวกกับเทรนด์สินค้าแฟชั่นที่ขายดีที่สุดในปี 2019 กลุ่มของคณะผู้จัดทำจึงเลือกผลิตภัณฑ์กระเป๋าจากเสื่อกก ซึ่งเป็นสินค้าท้องถิ่นของกลุ่มอาชีพสตรีบ้านหว้า จังหวัดขอนแก่น ซึ่งแต่เดิมสินค้าหลักคือการทอเสื่อกก แต่เมื่อความนิยมในเสื่อกกของผู้บริโภคมีน้อยลง จึงทำให้ต้องคิดหาวิธีที่จะทำให้ธุรกิจอยู่รอด จึงนำเสื่อกกมาแปรรูปเป็นกระเป๋าจากเสื่อกก กลุ่มลูกค้าเป้าหมายใช้ 2 เกณฑ์ด้วยกัน 1. ประชากรศาสตร์ เพศ เพศหญิง เพราะเป็นเพศที่ชื่นชอบในความสวยงาม อายุ Gen Y กลุ่มอายุระหว่าง 30-35 ปี รายได้ กลุ่มคนที่มีรายได้อยู่ระหว่าง 10,000 ถึง 15,000 บาท อาชีพ อาชีพรับราชการเป็นกลุ่มอาชีพที่มีเครื่องแบบเป็นของตนเองเป็นส่วนใหญ่ เกณฑ์ที่ 2 จิตวิทยา ความชอบ ด้วยกลุ่มคนที่รับราชการในแต่ละองค์กรมีจำนวนมาก จึงทำให้หลายคนมีความต้องการและความชอบที่จะโดดเด่นกว่าคนอื่น และเป็นที่จดจำ รูปแบบการดำรงชีวิต กลุ่มงานราชการเป็นกลุ่มงานอีกกลุ่มที่มีกิจกรรมและงานสังสรรค์ต่างๆ มากมาย ทำให้ในแต่ละครั้งต้องมีการแต่งกายที่แตกต่างกันออกไปตามความเหมาะสม Targeting เพศหญิงอายุระหว่าง 30-35 ปี อาชีพรับราชการที่มีการใช้ชีวิตประจำวันอยู่กับอินเทอร์เน็ตเป็นส่วนใหญ่ ชอบที่จะถูกมองว่าโดดเด่นและถูกจดจำได้ พกพา ใช้เพื่อให้เหมาะกับชุดเสื้อผ้าที่จะใส่ในวันนั้น ต้องการถูกมองว่าเป็นคนท้องถิ่นนิยม รักโลก อยากแสดงตัวตนออกมาผ่านกระเป๋า ไม่อยากซ้ำใคร อยากโดดเด่น Why ทำไมถึงสนใจ ความชอบ รสนิยมส่วนตัว สนใจกระเป๋าใบนี้เพราะมีเอกลักษณ์ที่โดดเด่น เป็นการสนับสนุนชุมชน ชื่นชอบการซื้อกระเป๋ามาสะสม How เข้าถึงอย่างไร Google SEO โดยการ Search Keyword มีการซื้อโฆษณาผ่าน Facebook จุดเด่นของผลิตภัณฑ์ Winning Zone เมื่อเปรียบเทียบกับคู่แข่งทางอ้อม คู่แข่งทางอ้อม กระเป๋าสานจากผักตบชวา หวายกระจูด สิ่งที่เรามีแต่คู่แข่งไม่มี ข้อที่ 1 รูปทรงของกระเป๋าจากเสื่อกกมีความหลากหลาย 2. ลวดลายจากเสื่อกกที่โดดเด่น ลอกเลียนได้ยาก 3. ความประณีตในการผลิตกระเป๋าที่มากกว่า และ 4. สะท้อนถึงภูมิปัญญาท้องถิ่นของภาคอีสาน P ตัวที่ 1 Product สร้างชื่อตราสินค้าให้กับกระเป๋าเสื่อกกภายใต้แบรนด์ต้นกก เพื่อทำให้คนจดจำชื่อตราสินค้า 2. สร้างเรื่องราวให้กับตราสินค้า โดยเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับการทำกระเป๋าเสื่อกก ตั้งแต่กระบวนการปลูกเสื่อกก เพื่อสร้างคุณค่าให้กับผลิตภัณฑ์ ตัวที่ 2 Price ราคาสินค้า สินค้าจะมีราคาอยู่ระหว่าง 500 ถึง 1,500 บาท P ตัวที่ 3 Place การขยายช่องทางการจัดจำหน่ายจากออฟไลน์สู่ออนไลน์ การสร้างเพจ Facebook เพื่อเพิ่มการรับรู้ อีกทั้งสามารถพูดคุยสอบถามข้อมูลที่สงสัยผ่านแชทได้ สามารถชำระเงินผ่านช่องทางออนไลน์ได้ มีการขายผ่าน Lazada และขายผ่าน Line Official การขนส่ง มีการใช้ระบบการขนส่งโดยเรียกระบบขนส่งผ่านทางแอปพลิเคชัน เช่น Kerry เพื่อให้เข้ามารับสินค้าจากผู้ขายนำไปส่งแก่ลูกค้า 1. การทำคลิปวิดีโอ มีการใช้อินฟลูเอนเซอร์ประจำท้องถิ่นในการแนะนำ โดยแบ่งออกเป็น 3 ขั้น ขั้นสร้างการรับรู้ ขั้นการสนใจ ขั้นพิจารณา 2. การทำโปสเตอร์โปรโมททางออนไลน์ 3. การอัปโหลดรูปในสตอรี่ของ Facebook อย่างสม่ำเสมอ การซื้อโฆษณาผ่าน Facebook การส่งเสริมการขาย การจัดกิจกรรมลุ้นรับกระเป๋าจากแบรนด์ต้นกก การตลาดทางตรง มีการส่งเสริมข้อมูลการประชาสัมพันธ์ การส่งเสริมการขายต่างๆ ให้กับลูกค้า ที่เป็นลูกค้าเก่าที่เคยใช้บริการแชทผ่านทางช่องทาง Facebook